แก่ไปก็เสื่อมทุกอย่าง ความจำอะไรก็เสื่อม
ใช่ ก็เสื่อมไปสิ้นไปเพราะชรา แต่ทีนี้ก่อนที่มันจะตายนี่สิเราควรจะหาที่พึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
นะที่พึ่งในนี้คือสติปัฏฐาน วิปัสสนา
ค่ะใช่ค่ะ
นะ เพราะเวลาอายุมันมากแล้วอะไรๆมันก็ เสื่อมไปสิ้นไป แล้วโยมจรัญมีอะไรจะให้อาตมาช่วยบ้าง เรื่องการปฏิบัติ
ครับอยากให้พระอาจารย์แนะนำทั่วๆไปก่อนเลยครับตอนนี้มา แต่รู้สึกตัว ที่กลับไปนี่ ความรู้สึกตัวมันคล้ายๆว่ามันถี่ขึ้นมันดีขึ้น มันคล้ายๆเมื่อก่อนนี่มันห่าง นิด
มันเป็นยังไงที่ว่าความรู้สึกตัวมันถี่ขึ้น
เช่นสมมุติว่า อย่างเดินขึ้น พอเดินขึ้นลงบันไดนี่พอถึงตรงบันไดปุ๊บก็จะต้องรู้สึกตัว ทันทีพอไป อย่างน้ำหรืออะไรมันจะต้อง บางทีมันลืมไปนิดมันจะต้องอย่างน้อยไม่ตอนเริ่มก็ตอนกลางๆหรือตอนหลังก็จะนึกได้คือมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
โยมไปหน่อยอาตมาก็ยังไม่
มันจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับเมื่อก่อน
เข้าไปอีก
กลับไปบ้านบางทีหายไปเลยเป็นวันสองวันแต่อันนี้วันหนึ่งนี่ก็นึกได้หลาย
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ
ครับ
เวลาใดที่มีความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวก็มี3อย่างนะความเพียรสติสัมปชัญญะ เรียกว่าความรู้สึกตัวนะ แต่ทีนี้ให้โยมจรัญเล่าถึงเรื่องความรู้สึกตัวเวลามาอยู่วิเวกมาอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวนอนคนเดียวกินคนเดียวอยู่คนเดียวแบบเนี้ย แล้วเวลาใดที่มีความรู้สึกตัวลองเล่าตรงนี้ให้ฟัง เมื่อกี้พูดถึงตอน ไหนนะตอน ที่ขึ้นบันได ตอนไหนตอนเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าไปแล้วเนี่ยความรู้สึกตัวเกิดอ่ะ
หมายถึงตอนที่กลับไปอยู่ที่บ้านเมื่อกี้ที่เล่าเมื่อกี้นะครับ พอ คือเมื่อก่อนนี้คือมันบางทีมันนานเป็นวันสองวันสามวันที่ ไปนานเลยตอนนี้กลับไปเมื่อคราวที่แล้ว วันหนึ่งต้องรู้สึกตัวหลายหนที่กันบางที โดยเฉพาะ ที่บ้านพอดีผม อยู่ชั้นบน แล้วก็แม่บ้านก็อยู่ชั้นล่าง คือผมก็มีโอกาสได้เป็นส่วนตัวก็ทำอะไรอยู่ข้างบนโน้น เวลาจะขึ้นลงบันไดหรือบางทีมันลืมไปหรือนั่นนะพอถึงตรงบันไดปุ๊บจะต้องรู้อะไรเงี้ย หรือบางทีไปวัดพอ เห็นวัดเข้าเขตวัดหรืออะไรหรือเห็นพระอะไรทำให้รู้สึกตัวหรือบางทีเผลอๆไปได้กลิ่นอะไรก็อ๋อก็ได้ทำให้ รู้สึกตัวขึ้นมา
ตรงนี้คล้ายๆกับมีสติกับหลงลืมสตินะ
เนี่ย ครับ
รู้สึกตัวตรงนี้คือมีสติ
มีสติ
เห็นไหมฮะ มีสติกับหลงลืมสติ
อ๋อ
ตรงนี้ยังไม่เรียกว่าความรู้สึกตัวนะ
อ๋อแค่มีสติใช่ไหมครับอ๋อครับ
กับหลงลืมสติที่อาตมาบอกความรู้สึกตัวนะมีสามอย่าง
อ๋อ
ความเพียร
ความเพียรสติ
สติ สัมปชัญญะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้มันมีแค่สองอย่างความเพียรกับสติอยู่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับสัมปชัญญะ
สัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัว
นี่คือปัญญาใช่ไหมครับ
เป็นตัวปัญญา
ตัวปัญญา
ปัญญาที่รู้สึกตัวอย่างเช่นเวลานั่งใช่ไหม
ครับ
รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้คือสัมปชัญญะปัญญา
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามีสติก็ระลึกอยู่แต่ที่กายที่นั่ง
ครับ
หรืออย่างที่โยมจรัญเล่ามานั่นนะแต่ละครั้งที่มีสติ
อ๋อแค่มีสติ
เขาก็จะระลึกรู้อยู่แต่ที่กายที่กำลังยืนหรือกำลังเดิน
ครับ
กำลังนั่งกำลังนอน
ครับ
ตรงนั้นยังไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะ
อ๋อครับแค่มีสติ
แค่มีสติก่อน
ครับ
แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวมันจะต้องรู้ว่า เช่นกำลังนั่งก็รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นสติก็จะระลึกอยู่แต่ที่กายที่นั่ง แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อย่างนั้นใช่ไหม
ครับก็คือว่า มัน มีไอ้ตัวลูกตัวอะไรเนี่ย ที่ลงบันไดนะกำลังเดินมากำลังเดินลงเดินขึ้นอะไรเงี้ย
คือถ้าหากว่ามันเป็นความรู้สึกตัวเอาอย่างเทียบเคียงกับเวลานั่งนี่นะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามีความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง โยมจรัญลองรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ
จะรู้สึกยังไงเอาเวลาเนี้ย
ก็รู้ว่ามันมีเราลุกนั่งอยู่ แล้วก็ขึ้นลง
ความรู้สึกสิความรู้สึกที่มารู้กายที่กำลังนั่ง เห็นไหมฮะ
ใช่
เพราะกายเนี่ยมันเป็นรูปกายรูปที่นั่งเนี่ยคือเป็นรูปกายรูปที่นั่ง
ครับ ครับ
แต่มันไม่มีชื่อว่าเป็นรูปเป็นนามอะไรนะ
ครับ
อย่างนี้เรียกว่า เป็นความรู้สึกตัวขั้น การฟังก่อนฟังว่าความรู้สึกตัวคืออย่างนี้นะความเพียรสติสัมปชัญญะนะ และความรู้สึกตัวตอนนั้นรู้อะไรอ่ะ ก็รู้กายหรือรู้รูปที่กำลังนั่ง ลองเทียบเคียงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกตัว และเรามารู้แต่เฉพาะกายที่กำลังนั่ง และจะต่างกันกับเวลามีความรู้สึกตัวแล้วมารู้รูปที่นั่งไหม หรือเหมือนกัน คือมารู้กายที่กำลังนั่งเนี่ยเป็นลักษณะของสติ คือยังไม่ได้รู้ว่าเป็นรูปอะไร แต่ถ้าสัมปชัญญะปัญญาก็จะมารู้สึก กายหรือรูปที่กำลังนั่ง มันมีไหมสองอย่างเนี้ย
มีครับ รู้ว่าเป็นรูปยืนรูปนั่งรูปเดิน รู้สึกตัวในช่วงนั้นนะช่วงที่รู้
ถ้าหากว่ามันรู้สึกตัวในรูปที่ยืนเดินนั่งนอนใช่ไหม มันจะต้องบอกความรู้สึก เวลานั้นนะมันรู้ที่ไหน รู้เอาเช่นเวลานั่งตรงนี้เอาลองเทียบเคียงกันตรงนี้นะ รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง มันรู้ที่ไหนตอนนี้ มันรู้อยู่ที่ใจ
มันรู้สึกทั้งตัวนะที่ว่าเป็นรูปนั่งน่าจะตัวรู้ก็น่าจะใจนะครับ
ไม่มันรู้ได้สองอย่างไง มันรู้ที่ใจแต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กาย อันนี้อย่างหนึ่งนะ แล้วก็รู้ที่กายคือใจมารู้ที่กายที่กำลังนั่ง กายตัวนี้คือรูปกายนะรูปที่นั่ง ความรู้สึกตัวนะเป็นนามธรรม ทางใจ และใจตัวนั้นไปรู้อะไรก็รู้กายรูปกายที่กำลังนั่ง มันมีสองอย่างอย่างนี้ไหม เวลาที่เขามีความรู้สึกตัว
ก็ คล้ายๆมันไอ้ที่รู้สึกก็คือมัน นามหรือใจมันคนรู้สึก
ใช่
รู้สึก มันก็รู้ว่ากายกำลังนั่ง
ก็รู้กันนั้นเอาทีนี้รู้กายกำลังนั่งนะ
ครับ
คือรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ
แล้วเวลาใดที่ ลองฟังให้ดีใหม่นะเวลาใดที่เรามีความรู้สึก แต่เราไม่รู้ได้นะไม่ได้มารู้กายที่กำลังนั่ง เคยเห็นไหมแบบนี้มีไหม
รู้สึก
มันรู้สึก แต่ไม่ได้รู้ออกมาที่กายที่นั่ง คือมันรู้อยู่ที่ใจอ่ะ มีไหม อันนี้เทียบเคียงให้เห็นว่าความรู้สึกอ่ะมันรู้อยู่ที่ใจ
รู้ที่ใจ
หรือใจออกมารู้ที่กาย มันมีสองอย่างนะเมื่อกี้ที่ถามคือรู้ที่ใจอย่างเดียวแต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กาย มีไหม
ใจ ใจรู้ว่ากายนั่ง แต่ผมก็ยังงงๆที่พระอาจารย์ถามมาครับ
คืออันนั้นเข้าใจแล้ว แต่ที่ถามว่าเคยเห็นไหมว่ามันรู้แต่เพราะที่ใจ แต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กาย
รู้เฉพาะที่ใจ แต่ไม่ได้มารู้ที่กาย
มีไหม
ครับ
เพราะว่าบางทีบางคนน่ะ รู้แต่เฉพาะที่ใจ แต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
แต่ ความรู้สึกอย่างสมมติว่ามัน กายสมมติเดินบางทีตอนอยู่ที่บ้านผมก็ไปออกกำลังกายเดินมันก็รู้ว่าใจมันก็รู้ว่าไอ้กายเนี่ย มันกำลังเดินมันกำลังวิ่ง
อันนั้นเข้าใจ
มันก็รู้ทั้งสองอย่าง
อันนั้นเข้าใจอยู่
ครับสมมตินั่งเราก็รู้ใจมันรู้ว่ากายเนี่ยกำลังนั่ง แต่รู้เฉยๆ อันนั้นคือ รู้เฉยๆนั่นคือมัน
ที่ถามว่ารู้ที่ใจเฉยๆแต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กาย เคยเห็นไหมมีไหม
คือถ้ารู้นี่มันจะต้องคล้ายๆว่ามันมีความรู้สึกเกี่ยวกับ รูปโน้นรูปนี้ถ้ารู้มันจะประกอบด้วย มัน จะกายคือเห็นอะไรด้วยมันจะคล้ายๆว่า มันมีอะไร
มันมีมาสองอย่างใช่ไหม
ครับ
ที่จะถามเพื่อความเทียบเคียงว่ามันรู้ที่ใจ
มันจะมีสองอย่าง ครับ
แต่ไม่ได้ออกมารู้ที่กายอันนี้ไม่มีนะ แล้วก็ที่รู้อยู่เนี่ยใจเป็นตัวรู้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ออกมารู้ที่กายที่กำลังยืน
ครับ
เดินนั่งนอน อันนี้ใช้ได้นะที่ว่าความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่ง ใช่ไหมฮะ
ครับส่วนใหญ่ผมก็อย่างนั้นแต่
คือเนี่ย จะได้สื่อให้รู้ว่าที่เรามามีความรู้สึกตัวเนี่ยมันมารู้ที่ กายด้วยนะที่รูปด้วยเพราะมันมาสองอย่างคู่กัน
ครับ
ความรู้สึกตัวเป็นนามธรรม และนามธรรมนั้น มารู้อะไรก็มารู้กายที่กำลังนั่ง
สมมุติเรานั่งอยู่สมมุติผมนั่งอยู่ตรงโน้นมีลมพัดมาก็รู้สึกว่ามันลมพัดมากระทบ คล้ายๆว่ามี อะไรมาก็ มันต้อง มีสิ่งที่นั่นขึ้นมันถึงจะรู้สึก ถ้ามันอยู่เฉยๆแล้วสมมติกายนั่งอยู่เฉยๆมันก็รู้สึกว่ากายนั่งแต่มันคล้ายๆว่ามันน่าจะประกอบกันสองอย่าง
เออ ที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องลมพัดมาใช่ไหม
ครับ
ลมมากระทบทางกาย
ครับ
เย็นหรือร้อน
ครับเรารู้
คนละอย่างกันที่ความรู้สึกตัวที่รู้รูปยืนเดินนั่งนอนนะ
ครับ
เพราะว่ากายที่มากระทบเนี่ยเขาเรียกโผฏฐัพพารมณ์
อ๋อ
แต่ส่วนความรู้สึกตัวที่รู้รูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมันเป็นธรรมอารมณ์
อ๋อครับ
ทางใจรู้
ที่ใจรู้
แต่ลมพัดมาเนี่ยทางกายรู้
อ๋อนั่นเรียกว่ากายรู้
กายวิญญาณรู้
แต่ กายรู้แต่ผู้รู้จริงๆก็คือใจก็ไม่ใช่เหรอ
คือ
กาย
ถ้าเป็นทางกายเนี่ยเขาเรียกว่ากายวิญญาณรู้
อ๋อกายวิญญาณอ๋ออ๋อ
ไม่ใช่มโนวิญญาณ
อ๋อครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นรูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมโนวิญญาณรู้
อ๋อครับ
มันคนละอย่างกันไง
อ๋อครับครับอ๋อ
มันต้องแยกให้ออก
นั่นเรียกกาย
นะ
อ๋อใช่กายวิญญาณ อ๋อ
ทางกายนี่มันมีกายวิญญาณรู้
อ๋อใช่
มากระทบเย็นหรือร้อน
ครับ
อ่อนหรือแข็งตึงหรือไหว